ตอนนี้เราอยู่ที่แก่งกระเบานะครับผม มาที่นี่ต้องกินหมูหัน ไข่คืออะไรนะครับ
โชคลาภค่ะ
ไข่คือโชคลาภมาไหว้พญาศรีภุชงค์นคราชสำเร็จร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับผมสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อวอล์กนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แก่งกระเบานะครับอำเภอว่านใหญ่มุกดาหารนะครับผม วันนี้เรามากินเมนูยอดฮิตคือหมูหันกุ้งเต้น แล้วก็มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เฮ้ยทุกคนบรรยากาศมันน่าตื่นเต้นมากโอ้โอ้โอ้โห
อุ้ยน้ำโขงแบบโอ้โหสวยมาก
โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ คือมันต่างจากตรงที่นครพนมตรงที่ว่าที่นี่เขาจะมีหินเขาเลยเรียกว่าเป็นแก่ง
นี่เลยนี่เลยนี่นี่สุมโค้งนี่เลย ตรงต้นไม้บางๆเนี่ยเออ รับอะไรดี
พี่พี่เจี๊ยบรู้สึกยังไงครับวันนี้
วันนี้ตื่นเต้นมากค่ะ
เออพี่เจี๊ยบตื่นเต้นมากเพราะว่า
ได้มาชมบรรยากาศแบบคุ้มมาก
พี่เจี๊ยบไม่รู้ว่าจะได้ไปไหนบ้างนะครับผม
สั่งหมูหัน
สำคัญ
แต่ว่ามันมีแต่ตัวใหญ่ จริง
อยากกินอยู่นะแต่ว่ามึงจะกินหมดไหม
ไม่หมดไปฝากแม่
เออเออโอเค
เออ เราบอกว่าเราซื้อมาฝากแม่ แต่เรา
เออ
แต่เรากินหนังให้มันหมด เพราะว่าหนังมันอร่อย
เปาบอกว่าถ้าเรากินไม่หมดก็เอาไปฝากแม่เนาะได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
พี่ครับมีส้มตำอะไรบ้างครับ
มีตำลาวตำไทยตำซั่วตำถั่วตำแตงตำไทยไข่เค็มค่ะตำปูปลาร้า
ตำไร ตำไร
ใกล้ๆตำไทยไข่เค็มก่อนตำไทยไข่เค็มมีอะไรนะครับ
ลาวตำไทยตำ
ตำซั่วค่ะ
ถั่วตำซั่วตำ
ว้าย
เฮ้ย
มีเมนูแนะนำอะไรบ้างครับผมที่ที่จะต้องสั่ง
ตอนนี้มีกุ้งเต้นค่ะ
ครับ
มียำผักบุ้งกรอบมีต้มยำต้มส้มปลาคังค่ะมีปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม
เอากุ้งเต้นนะครับไม่ต้องเต้นเยอะนะครับ
ค่ะกับ ค่ะ
เดี๋ยวเหนื่อย
แล้วก็จะเอายำผัก กรอบตอนนี้เราอยู่ที่แก่งกระเบานะครับผมอยู่ที่มุกดาหารนะครับ ที่นี่ก็จะมีโขดหินแบบนี้เลย โขดหินที่เขา อยู่กลางน้ำโขงอยู่แถวแถวน้ำโขงแบบเยอะแยะมากมายนะครับ ที่นี่ก็เลยชื่อว่าแก่งกระเบานะครับ เพราะว่าน้ำกัดเซาะนะครับ เป็นแก่งนะ วันนี้เราจะมาชิมเมนูที่บอกเขาบอกว่ามาที่นี่ก็มาที่นี่ต้องมาต้องกินนะครับผมก็คือเมนู หมูหัน นั่นเองครับผม คือลักษณะที่นี่ครับเขาก็จะมีเป็นแบบว่าเป็นซุ้มๆซุ้มๆซุ้มแล้วก็มีเป็นแบบที่เวิร์กใหญ่ๆนะครับสำหรับการมาทานอาหารนะครับ ร้านที่เราอยู่ตอนนี้คือร้านศิริชัยหมูหันนะจ๊ะเขาก็จะมีหมูหันนะครับผมที่เป็นตัวเขาไม่ได้ขายแยกตัวเนาะเขาเขาขายเป็นตัวนะครับผมราคาอยู่ที่
ใช่
หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็มีเมนูอื่นๆอย่างเช่นกุ้งเต้นเมนูตามสวนอาหารน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็น
ก็ที่นี่ อ่า ไม่แต่ว่าที่นี่มีไคลแม็กก็คือปลาน้ำโขง
มี มีปลาน้ำโขงด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ติดน้ำโขงนะครับจะเอาปลาทะเลมา
ไม่ได้ได้เอาได้ปลาหมึกยังมีเลยเอ้ยแต่ว่าปลาหมึกเป็นปลาน้ำโขงปะวะ
ไม่ได้ ปลาหมึกเป็นปลาน้ำโขง
อืมเหรอ
ไม่ใช่ดูนะครับบรรยากาศโดยรวมโดยรอบนะครับผมก็คือเขาจะมีเขื่อนตรงนี้เขื่อนนี้คือเขื่อนของเทศบาลนะ เขื่อนของหน่วยงานภาครัฐของจังหวัดนะครับผมส่วนตรงนี้ก็ไปก็เป็นน้ำโขงเลยนะครับ
จังหวัด
ถ้าเกิดใครอยากเห็นแก่งอ่ะก็ให้มาตอนช่วงหน้าหนาวกับหน้าแล้งเนาะก็คือหน้าร้อนนั่นเองนะครับผมก็จะมีแก่งแบบนี้นะถ้าเกิดหน้าฝนน้ำเยอะมันก็จะน้ำมันก็จะเยอะอ่ะเออเข้าใจไหม
ใช่ ท่วมคือ
ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินชมนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปบูชาธูปเทียนก่อนนะครับผมกับดอกไม้ก่อน ไข่คืออะไรนะครับ
โชคลาภค่ะ
ไข่คือโชคลาภ
จากทุกข์จากโศกจากโรคจากภัย
ค่ะ กล้วยจะเป็นเกี่ยวกับธุรกิจการงานนะ
กล้วยจะเป็นธุรกิจการงานกล้วยดีกว่า
เอาคนละชุด
ทูบนั่นก็นำไปปัก
โช โอเคครับครับ
ค่ะ
หยอดเงินลงสู่ตรงหนาองค์ปู่พญาสุ
ครับ เดี๋ยวแนะนำให้ครับ
มุกดานคราชนั้นงามกระนำว่าเป็นบุญเป็นกุศลของพี่น้องได้มา
ที่นี่ก็จะมีพี่เขาเป็นแนะนำการไหว้ครับผม
ด้านในครับ
ร่วมพัฒนาแก่กระบอกเล็กนี้
ก็ตรงนี้เราก็จะท่องนะโมสามจบนะฮะ
เอาบุญกุศลที่พี่น้องได้
ครับ
แล้วก็มีคาถาบูชานะครับข้างล่างนะครับ
ทำนั่นขอให้นำสู่ทรง
ท่องคาถาบูชาบูชาเสร็จแล้วก็
และขอให้พี่น้องนั้นได้ประสบพบพ้อตั้งแต่ความสุขความเจริญ
บอกชื่อนามสกุลที่อยู่ของเรานะครับเรามาจากที่ไหนนะครับ
อ่า
เอาผลบุญผลกุศล
ครับ
ปู่ท่านจะได้รู้นะครับเราจะอธิษฐาน
ที่พี่น้องได้ทำนั่น ขอให้ย้อนตอบสนอง
ก็คือจุดแรกจะเป็น ความสำเร็จ
กลับคืนหาพี่น้องพันเท่าหมื่นทวีเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อไปก็ร่ำรวย ต่อไปก็แข็งแรงนะครับมีสามจุดนะครับ
อ๋อ
ท่อนใดที่ลำเลิศท่อนใดที่ประเสริฐขอให้เกิดกับพ่อแม่พี่น้อง
สำเร็จร่ำรวยแข็งแรงนะครับท่านก็อธิษฐานแล้วก็เดินวนตามลูกศรไปนะครับแล้วจะออกด้านหน้าของท่านนะครับ
ที่มาไหว้อธิษฐานขอพร
แล้วค่อยจุดธูปนะครับ
อาจากปู่พญาสุทธิมุกดานคราช
โอเคครับ ขอบคุณครับ
และภูเขาใส่น้ำล้างปีนั่นมันเป็นลุกเป็นวาระมัดลบตาว่าพาลูกพาหลานลงไป
จุดแรกที่เรามาไหว้ก็คือส่วนส่วนหางของพญานาคนะครับผมก็เป็นจุด แห่งความสำเร็จครับ
ระมัดระวัง ครับพี่น้องที่นำลูกนำหลานมา
คือที่นี่เขาจะมีลูกศรตรงนี้ ให้
ถ่ายรูปอยู่ในระเบียบมุดนั่นก็ให้ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับเราก็สามารถเดินตามได้เลยจุดร่ำรวย เหลืออีกจุดหนึ่งนะครับผมเหลืออีกจุดหนึ่งก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับผมเมื่อกี้นี้ที่ที่เราผ่านมาคือจุดความสำเร็จความร่ำรวยและจุดสุดท้ายคือแข็งแรงนะครับผม
พี่น้อง ครับ ทางด้านทิศใต้นี่ก็มีไว้บริการพี่น้องอยู่คือกันเนาะเอาบ่ว่าจะเป็นหมูหัน
ตามลูกศร
บริการพี่น้อง
โอเค
เราเป็นไข่
ไปเลย
พี่น้อง
เป็นไข่คือโชคลาภเนาะ
ต้องการแบบไหนก็สอบถามเพิ่นได้เด้อพี่น้อง
ส่วนของเราเป็นกล้วยก็คือเป็นการงานครับผม
ครับแต่ทางด้านทิศตะวัน
เปิดน้ำด้วยนะครับผม
ท่านหัวหน้าท่านนายกนะครับ
ธูปและเทียน
ที่มาเยี่ยมชมแก่งกระเบานะครับแหล่งท่องเที่ยว
ไปเราถวายแล้วนะครับผม
ที่ลานพญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะครับ
แล้วเราก็จะมาจุดธูป เมื่อสักครู่เราก็ได้มาไหว้พญาศรีภุชงค์นคราชเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก็จะมีสำเร็จร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับผมเราได้สามสิ่งนี้ก็คือครบและชีวิตเราก็มีความมีทั้งความสุขและก็สุขภาพแข็งแรงเนาะบางคนบอกว่าเออฉันขอร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยไปก่อนแต่ถ้าร่ำรวยไปแล้วสุขภาพเราไม่แข็งแรงก็จบนะโอเคต่อไปเราไปกินข้าวกันครับผม อาหารมาแล้ว ตัวนี้นะครับหนึ่งตัวก็จะจะอยู่ราคาที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นี่คือกุ้ง เต้น กุ้งเต้นหรือว่า แถวบ้านเขาคือก้อยกุ้งนะครับผมนี่เขามันมันจะมีแบบพริกมีข้าวคั่วเราก็เอามาคน คือกุ้งเต้นคือการเอากุ้งตัวเล็กๆอะมาแบบสดๆอะเอามาใส่คล้ายๆลาบๆแต่ใส่พวกตะไคร้ด้วยนะครับผม มันกระโดดอยู่ในปากอ่ะ อืม
เขาเอารูปมาส่ง
มีรูปมาส่งได้รูปแล้วนะจ๊ะถ้าเราแบบว่าถ่ายรูปแล้วมันไม่สวยอ่ะเราก็ให้ที่นี่นะครับผมถ่ายรูปให้นะฮะและเมนูต่อไป คือ
ลิ้นเป็นอะไร
หมูหันแก่งกระเบานะครับผมหมูหันแก่งกระเบาเนี่ยเขาบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องนามเพราะตั้งแต่เกิดมาก็ก็ก็ได้ยินแล้วอ่ะหมูหันต้องมากินที่นี่นะครับผมเขาก็จะเสิร์ฟด้วยน้ำจิ้มนะครับเป็นเป็นน้ำจิ้มหวานซอสหวานนะครับผมแล้วก็มีน้ำจิ้มที่เป็นเป็นเป็นเหมือนคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมน่าจะมีรสชาติเหมือนทางแถวบ้านเราอ่ะ
ได้ยินเลย
อืมมันไม่ใช่ซีฟู้ดมันคือน้ำจิ้มส้มลองน้ำจิ้มกัน
โอ้โหเสียง
อืม รู้แล้วว่าการทำกินเองอ่ะกับการมาซื้ออ่ะมันไม่เหมือนกันและรู้แล้วว่าทำไมร้านเขาถึงใหญ่โตขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆ
แปด
คุณยายมาขายของนะครับผมก็
เก้า ร้อย
เตากำลังจะกำลัง
ร้อย
อันอันนี้แต่คนละเช่าเมื่อดี
เดี๋ยวสองอันนี้สองร้อยสามร้อยยี่สิบทั้งหมดนี่เนี่ยห้าร้อยบาทนะ
ยายบอกว่าอันนี้คือซื้อมาคั่วเองนะโอเค
อ่าวันนี้ห้าร้อยเนาะ เอา
อ่า
กลับบ้านได้แล้วไป
จ้าถูกคำคุณเนอรำโฮโลยเนอโฮเดโฮเด
สาธุ
อันนี้ก็ได้แปดสิบหกไม่เท่ากันทองเนอ
โอ
สาธุสาธุ
้
ขอบคุณครับกลับบ้านได้แล้วแบบนี้
ที่ไปชี้เข้าคุณบัด
เออ
อ่า ได้เหมาผักคุณยายก็คือคุณยายแบบว่าหอบมาคือคุณยายอายุแปดสิบห้าปีคืออยู่หมู่บ้านแถวแก้ว
แปดห้าแปดหกเนาะแปด
แปดสิบห้าใช่แปดสิบห้าแปดสิบหกเนี่ยแหละคุณก็เหมามาเรียบร้อยแล้วจ้า
อืม
อันนี้ยายบอกว่ายายคั่วมาเองเธอ
อ่า
ยายคั่วเอง
เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องกลับบ้านเอาถั่วไปฝากแม่ด้วย
ไปฝากแม่ไปทำบุญแจกแฟน
อ่ะปิดคลิปหน่อยครับ
โอเคครับผม โอเคสำหรับการมาท่องเที่ยวแก่งกระเบาวันนี้นะครับผมก็สนุกสนานและก็คือจริงๆนะสนุกสนานบรรยากาศมันไม่ได้มาแบบแบบแบบเป็นแบบว่าคือมาแล้วแบบแบบแบบมาเฮฮาปาร์ตี้อะไรมันเหมือนคือเรามากินข้าวกับครอบครัวแล้วก็มาดูวิวชิลๆโอเคเดี๋ยวคราวหน้าเราไปเที่ยวไหนอย่าลืมติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
คคืน
subscribe ช่องต่อวอล์กด้วยนะครับผม
Oh, I, I think you're so rude. Don't wanna fight you. You don't ever take a break, 'cause you, you love drama. Forget the karma. No, you don't ever take a break. It's always about you, you, you. Always about you, you. Oh, I don't wanna fight you. And now you're so rude, 'cause you love drama.